สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ตอง ภัครมัยอดีตนางเอกดังถูกจับพิรุธแอบซุกลูกก่อนยอมปริปากเฉลยความจริงเรียกว่าใครที่ติดตาม ไอ จี ของตอง ภัครมัยมักจะเห็นเธอโพสต์ภาพกับเด็กน้อยจนหลายคนแอบแซวว่าซุกลูกหรือเปล่างานนี้เจ้าตัวขอรีบเคลียร์เป็นแค่หลานที่ตอนนี้เห่อหนักมากส่วนพอถามว่าเห่อหลานแบบนี้อยากมีลูกเป็นของตัวเองบ้างเลยไหมเธอก็ตอบว่าขอเลี้ยงหลานดีกว่าส่วนเรื่องที่หลายคนห่วงว่าจะไม่มีคนดูแลช่วงบั้นปลายชีวิตหมดกังวลได้เลยเพราะเธอวางแพลนไว้เรียบร้อยถามว่ามีข่าวว่าเราซุกลูกเจ้าตัวกล่าวว่าหลานค่ะลูกน้องชายพอดีหน้าเหมือนกันชื่อน้องต้องมนถามว่าได้ข่าวว่าเห่อมากเจ้าตัวกล่าวว่าก็หลานคนแรกของตระกูลเขากินเก่งฟัดสนุกมากถามว่าหลานคนนี้เราเปสุดตัวเจ้าตัวกล่าวว่าก็ไม่ถึงขนาดนั้นต้องขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยส่งของมาเยอะมากส่วนตัวก็ทุ่มเยอะส่วนโควิดร้านทองปิดเราก็หาเดินซื้อถามว่าเราช่วยเลี้ยงด้วยไหมเจ้าตัวกล่าวว่าต้องเลี้ยงเลยค่ะเพราะว่าเขาไปทำธุรกิจก็จะฝากเราถามว่าเจอหลานทุกวันเลยไหมเจ้าตัวกล่าวว่าเกือบค่ะถ้าวันนี้เสร็จกองเร็วก็จะไปต่อติดหลานมากถามว่าตอนนี้คือสถานะโสดไหมเจ้าตัวกล่าวว่าโสดสนิทค่ะถามว่ามีคุยไหมเจ้าตัวกล่าวว่าก็มีคุยอยู่เรื่อยๆไม่อยากออกสื่อไว้มั่นใจก่อนค่อยพูดดีกว่าถามว่าครอบครัวกดดันไหมเจ้าตัวกล่าวว่าจริงๆบ้านตองไม่ติดเรื่องนี้ค่ะแต่งก็ได้ไม่ต้องก็ได้ถามว่าเรามีตั้งไว้ไหมพอโสดแล้วเจ้าตัวกล่าวว่ายังจะตั้งอยู่หรอที่เป็นทั้งหมดเพราะตั้งไว้หรือเปล่าพร้อมหัวเราะถามว่าแล้วเรื่องลูกล่ะเจ้าตัวกล่าวว่าจริงๆไม่อยากมีลูกมีหลานพอแล้วถามว่าอะไรที่ทำให้เราคิดอย่างนั้นเจ้าตัวกล่าวว่าไม่หรอกต้องคิดว่าประสบการณ์หลายๆอย่างอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วถามว่าเหมือนเราผิดหวังกับความรักเยอะเจ้าตัวกล่าวว่าก็ไม่ถึงกับผิดหวังนะทุกครั้งไม่ใช่ว่าจะมีแต่โชคร้ายเรื่องดีก็มีค่ะแต่แค่อาจไม่ใช่ถามว่าปิดจ็อบเรื่องลูกไปเลยเจ้าตัวกล่าวว่าตอนนี้คิดว่าไม่อยากมีท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ท็อปนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ